สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปช้อปปิ้งนะคะ ช้อปปิ้งมานิดหน่อยไม่เยอะ ไปดูตัวแรกกัน ตัวแรกเป็น แป้งของ Etude ค่ะ เป็นแป้งทาหน้า ตัวนี้จะผสมวิงวิง เป็นรุ่นอะไรไม่รู้ อ่ะ ดูด้านหน้า เป็นเบอร์2ตลับเป็นสีม่วง มันมาด้านในก็จะมีกระจก แล้วก็มีพัฟมาให้ และแป้งมันแบบนี้ วิ้งเล็กๆอะค่ะ ปัดแล้วน่าจะดูแบบ ผ่องๆ อันนี้ซื้อที่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะคะ ราคา 450 บาท ก็ชื่อร้านพลอยเจแปน พลอยเจแปนที่ชั้น2ของเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะคะ ถ้าอยู่แถวรัตนาธิเบศร์ก็ไป เดินดูได้ร้านนี้จะขายสินค้าจากญี่ปุ่น หรือว่าเกาหลีอะไรพวกเนี้ย เครื่องสำอางนำเข้ามาอะไรเงี้ย เป็นร้านเดียว เหมือนร้านหิ้วอ่ะ ก็จะขายอีตัวนี้ด้วย ก็มีอย่างอื่นอีกนะ ลองไปดูเอา และอีกชิ้นหนึ่งที่ได้มา อันนี้ราคาบอกไปแล้วนะ 450 บาท อีกชิ้นหนึ่งเป็น อายไลเนอร์แบบปากกา อันนี้ของ Dolly Wing ราคา 530 บาท เขาบอกว่ามัน ติดชัดติดทน จริงๆแล้ว เราลองถามดูเราใช้บิซูบิซูอยู่อะบิซูบิซูเราซื้อข้างนอก 300 บาท แต่ตัวนี้จะ 530 อันนี้ราคาข้างนอกแล้วนะ มันติดทนกว่า แต่ว่ายังไม่ได้ลองนะคะ หัวก็เป็นแบบเมจิแหละ ยังไม่ได้เปิด อ่ะ เปิดให้ดู หน้าตาเป็นแบบนี้ หัวเป็นแบบนี้ แต่ว่ายังไม่ได้ลองเขียนนะ เดี๋ยวไว้ลองก่อนว่าใช้ได้ยังไงก็ จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้กัน เผื่อว่า อยากจะเพื่อนๆอยากจะหาอายไลเนอร์ที่มัน ไม่เลอะ อย่างวันนี้เรากรีดของบิซูบิซูอะ น้ำตาไหลช่วงเนี้ย มันเลอะนิดนึง แต่ข้างนี้ไม่มีปัญหา ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนำเสนออันนี้ ลิปสติกของ MAC ของทั้งหมดซื้อที่ร้านเดียวกันนะคะ ร้านพลอยเจแปนที่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลัง เมื่อวันที่4 มกราคมพอดีมีน้องที่สนิทกัน เพิ่งได้เจอกันแล้วก็เลย ซื้อของขวัญวันเกิดให้ก็จะเป็นลิปสติกตัวนี้ เลือกมาเอง เป็นสีนี้ สีมันจะออก ชมพูนม แพ็กเกจสีดำปกติ นี่ค่ะ สีชมพูนมๆ ตอนนี้ราคาอยู่ที่690 บาท น้องก็ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด ก็ชอบมาก เพราะเป็นคนชอบเครื่องสำอางอยู่แล้ว ก็เลยถูกใจ ช้อปปิ้งก็จะมี3ชิ้นนี้แหละ แล้วก็อันนี้จะมาพูดเรื่อง ไอ้นาที่เป็น palette เนี้ยค่ะ palette นี้เราแต่งอยู่นะวันนี้ บางแสง จะเป็นเฉดสีม่วง น้ำตาล แก้ม Orgasm แล้วก็ shading Laguna เขาบอกว่าใช้ดีมากเลย สีอายแชโดว์ติดชัดมาก พอใช้ตัวเนี้ย ตัวสีเข้มเนี่ย มันจะออกน้ำตาล ม่วงๆนะ ไล่ตรงช่วงหางตานะ มันจะดูแบบมีมิติ ใช้ดีมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไปเจอ palette แบบนี้ ก็แนะนำเลยนะ ถอยเลย นี่เราถอยมา 1,450 ราคาเต็มมันอยู่ที่ 2,250 ซื้อที่ร้านโซโซที่เดอะวอล์คราชพฤกษ์ เป็นร้านประจำอีกร้านหนึ่งเหมือนกัน ที่เดอะวอล์คราชพฤกษ์เนี่ยจะมี2ร้าน ร้านขายเครื่องสำอางจะเป็นร้านชมพูรัตน์ร้านหนึ่งอยู่ชั้นบนหน้า ร้านไดโซะแล้วก็ ร้านโซโซจะอยู่ติดกับอินเด็กข้างล่างนะคะ ถ้าใครไปเดินแถวเดอะวอล์คราชพฤกษ์ก็ลองเดินดูร้านเครื่องสำอาง2ร้านเนี้ยจะขายของแท้แล้วก็ราคาพอๆกันนั่นแหละ ซื้อได้ทั้ง2ร้าน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปหน้ามีอะไรอีก อย่าลืมติดตามชมนะคะ ไปแล้ว